คนมีวาสนาสูงบารมีมาก จะมีแต่สิ่งดีๆเข้าหาตัว เขาว่ากันว่าแข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้ แต่แข่งเรือแข่งพายมันแข่งกันได้ คนเราทุกคนนั้นหากนึกที่อยากจะมีบุญวาสนาที่ดี มีบารมีมากนั้น ให้ตัวเราหมั่นทำบุญสร้างกุศลสะสมบุญ สะสมความดีที่ติดตัวเราไป ให้นึกถึงแต่เรื่องดีๆ เพราะมันจะช่วยดึงดูดแต่สิ่งที่ดีงาม เข้ามาหาตัวคุณเอง และคนที่คุณรักอยู่เสมอ ความสุขของตัวเรานั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่การมีเงินทองมากมาย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่คุณมีรถหรูราคาแพง แต่ขึ้นอยู่ที่ว่าตัวคุณสามารถขับรถกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่คุณมีบ้านหลังใหญ่โตเพียงใด แต่มันขึ้นอยู่ที่ในบ้านของคุณ อยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วมีเสียงหัวเราะหรือไม่ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่พ่อแม่ของคุณ เหลือมรดกไว้ให้มากแค่ไหน แต่มันขึ้นอยู่ที่พ่อแม่ของคุณ มีสุขภาพที่แข็งแรง ให้คุณได้ดูแลท่านปรนนิบัติท่านหรือไม่ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณ มีคู่ชีวิตที่หล่อหรือสวยเพียงใด แต่มันขึ้นอยู่ที่ว่า เขาและเธอเข้าใจคุณ ดูแลคุณและรักคุณหรือไม่ บางคนอวดร่ำอวดรวยให้คนอื่นได้รับรู้ แต่คุณลองนึกดู ว่าหากคุณไม่มีเงิน หากคุณล้มลง ใครที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ หากไม่ใช่คนในบ้านคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นจงอย่าอวดรวยว่ามีเงิน เพราะในยามที่คุณเจ็บป่วย คุณนอนโรงพยาบาล เงินมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับกระดาษดีๆนี่เอง อย่าอวดในตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณมีอยู่ เพราะในวันที่คุณป่วยก็ยังมีคนจำนวนมากที่เก่ง และฉลาดเข้ามาแทนตำแหน่งของคุณ อย่าอวดรถยนต์ที่คุณใช้ในการขับขี่ เพราะหากวันใดที่คุณได้จากไป กุญแจรถของคุณก็จะไปอยู่ในมือของคนอื่นอยู่ดี คนบางคนชอบใช้ชีวิตในการท่องเที่ยว เพราะมีเวลามีเงินทอง ไม่ได้มีเรื่องใดให้เป็นห่วงหรือต้องกังวล บางคนชอบปั่นจักรยาน เพื่อได้ออกกำลังกาย ได้เห็นธรรมชาติที่สวยงาม บางคนชอบเข้าวัดทำบุญ เพื่อเป็นการทำจิตใจให้สงบผ่องใส ความสุขของแต่ละคนมีความแตกต่างกันออกไป เรื่องแต่ละเรื่องก็ไม่เหมือนกัน มีความแตกต่างกัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวคนจะมีความสุขในเรื่องไหน และก็มีความสุขอยู่กับใคร จงใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขในทุกๆวัน เพราะเราไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่า วันไหนวันสุดท้ายของเราจะคือวันไหน ใช้ชีวิตให้มีความสุข อยู่กับคนที่เรารักและรักเรา นั่นคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุด อยากมีวาสนาดีมาทางนี้ค่ะ อยู่ดีๆก็เกิดสนใจคำว่า วาสนาขึ้นมา ด้วยบังเอิญ มีคนพูดถึงเรื่องนี้ เขาว่ากันว่าคนเราวาสนาไม่เท่ากัน ส่งผลให้คนคนหนึ่งไปไกลกว่าอีกคนหนึ่ง ด้วยเหตุผลที่อธิบายไม่ได้ ถ้าลองเปิดพจนานุกรมของราชบัณฑิตยสถานดู วาสนาก็หมายถึงบุญบารมี กุศลที่ทำให้เราได้รับยศ ฉบับของอาจารย์เปรี้ยงณนคร แปลคำนี้